มีคนคนหนึ่งนะครับที่เคยเดินมาบอกผมนานแล้วนะครับว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่บอกรักบ้างเลยถ้าฟังอย่างเข้าหูคืออะไรรู้ไหมฮะกำลังเล่นเกมอ่านหนังสือดูไลฟ์อยู่
ไม่สนใจ ไม่สนใจเออเออเออ
ฮะ อ๋อฟังแล้วเข้าใจคืออะไรหยุดก่อนปุ๊บมองเขาทำไมเหรอเฮ้ยจริงเหรอ เป็นอะไรไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเราก็เพิ่งไปกินข้าวกันเมื่อวานนะแล้วเราพยายามฟังเขาแต่รู้ไหมเข้าถึงคืออะไรเดินมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นพูดไม่บอกรักบ้างเลย รักนะ ลืมบอกไปเดี๋ยวนี้โทษทีรู้ไงเขาต้องการอะไรเขาไม่ได้เดินมาเพื่อจะมาถามว่าไอ้ที่กินข้าวเมื่อวานน่ะมันยังไงแล้วที่ไป
อ่า
ไม่ได้อยากจะรู้ว่าสถิติของ7วันเนี่ยบอกรักไปกี่รอบเมื่อไปหารเฉลี่ยแล้วกับค่าหอรมอเขาไม่เขาต้องการบอกรักมากขึ้น
อ๋อ
นี่คือเวลาเราขายอย่าให้เราขายให้ได้แบบนั้นพูดเก่งจะทำให้คนเข้าใจถูกไหมพูดเก่งจะทำให้คนเข้าใจ
อ่า
แต่ฟังเก่งจะทำให้เข้าใจคน